ฟังนะครับกับคนที่มีความรู้ ผมให้บอกว่าเป็นความรู้มากที่สุดก็แล้วกันนะครับเพราะผมเองทั้งหกคนก็ไปฟังมาจากท่านนั่นแหละนะครับวันนี้ท่านจะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่อง PA ทั้งหมดเลยนะครับ ทราบว่า นะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง กลุ่มเราก็คงจะมีอีกสักหนึ่งวันนะครับหลังจากที่เสร็จจากวันนี้นะครับ ทุกท่านทุกโรงเรียนนะครับก็ต้องไปทำ PA ทำข้อตกลงกับผู้บริหารผู้บริหารก็ทำกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตเมื่อได้เล่มของ รับความรู้นะครับจากวิทยากรที่สายตรงเลยนะครับเป็นวิทยากรที่รับความรู้มาจากกปสโดยตรงเลยมาให้ความรู้เราซึ่ง เห็นแล้วก็เป็นที่น่าชื่นใจนะครับชื่นใจ PA เป็นเรื่องเหมือนที่ผมบอกนะครับมันไม่ใช่ นะครับเพราะว่าผลของ PA มันจะส่งผล อ่า มันมีอยู่สามมาตราแต่ผมจำไม่ได้หรอกนะครับเอาไว้ว่าหนึ่งหลักต้อง ต้องใช้ในการคงวิทยาฐานะสำหรับคนที่ต้องหยุดสามวันนะครับมา รับความรู้นะครับแล้วก็คาดว่าก็จะได้นำความรู้นี่แหละนะครับกลับไปถ่ายทอดให้กับพี่น้องเพื่อนครูที่ไม่ได้มานะครับผมก็จะนั่งฟังอยู่อยู่กับพวกเราไปได้สักระยะหนึ่งนะครับต้องขออภัยนะครับวันนี้มีภารกิจได้พบกันอาทิตย์หน้าเรามีภารกิจร่วมกันนะครับกีฬากลุ่มเราสิบสาม สิบสี่ แล้วก็ไปปิดไปเปิดปิดวันที่สิบหกนะครับต่อจากนั้นวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็จะเป็นกีฬาอำเภอเราจะมีภารกิจยาวไปเลยต่อจากกีฬาอำเภอก็จะเป็นกีฬาวันครูเก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับกีฬาวันครูปีนี้ก็จะมา ทำพิธีเปิดวันที่สิบหกอยู่ที่ โรงเรียนบ้านโนนกลุ่มนะครับภาคเช้าไปที่ มีอยู่แล้วแหละนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์ตัดเพิ่มนะครับเพียงแต่ว่าให้ถูกระเบียบนิดนึงแค่นั้นเองนะครับเป็น สีกากีเนาะปกติที่ถูกระเบียบคือแขนยาวนะครับแขนยาว อบรมเชิงปฏิบัติการนะครับการจัดทำข้อตกลงการพัฒนางานนะครับสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากลุ่มพญาสี่เขี้ยวครับขอบคุณครับ